สวัสดีครับสำหรับคนที่เพิ่งอัปเดตเจ้าตัว Xcode นะครับ แล้วก็เจอปัญหาเกี่ยวกับFirebase นะครับ ถ้าเกิดมีการติดตั้งแล้วก็มี error ชื่อว่า DT toolchain แบบนี้นะครับ ก็ผมได้ทำการลองทดสอบแล้วก็แก้ปัญหานี้ได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาให้ฟังนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ เราต้องทำการเขาเรียกว่าไปแก้ตัว port file นะครับ ไปที่ port file นะครับ ปัญหามันเกิดจาก port file คราวนี้นะครับมันจะมี 2 กรณี คือบางคนจะมีเขาเรียกว่า port script ตรงบริเวณนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนไม่มีนะครับก็สามารถที่จะก๊อปเพิ่มแบบนี้เข้าไป ผมจะลบส่วนที่ผมมีอยู่แล้วก่อนนะครับ ผม cut ไป เพื่อง่าย อันนี้คือแนวทางในการแก้นะครับ ก็คือเพิ่มโค้ดชุดนี้เข้าไป โอเคไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะก๊อปนะครับโค้ดชุดนี้นะครับ ไปไว้ใน description ของ YouTube นี้นะครับ เผื่อว่าใครอยากจะก็ลองดู คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนไหนที่มีสคริปต์นี้อยู่แล้วเนี่ย คุณก็เพียงแค่ต้องเพิ่มเงื่อนไขของ if นี้เข้าไป นะครับ นี่คือวิธีการแก้แบบ work around นะครับ แต่ว่าส่วนจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอเขาอัปเดต มันจะต้องมีการ replace ก็คือเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบนี้แทนนะครับ แต่ถ้าคือคนไหนนะครับมีสคริปต์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเนี่ยมีอยู่แล้วก็คือพูดง่ายๆให้ก๊อปไอ้เจ้าตัวเนี้ยไฮไลท์คือตัวเนี้ยนะครับใส่เข้าไปเพิ่ม ตอนแรกไม่มีถูกต้องป่ะ คุณก็มันจะเป็นการวน loop นะครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่มหลังนั้นต้องทำการเขาเรียกว่า run pod install อีกรอบนึงนะครับ ก็คือพูดง่าย cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ของ iOS ของคุณ แล้วก็ run pod install อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแก้ ในเคสนี้ก็ น่าจะหายนะครับผมอาจจะเปิด terminal ให้ดูนะสักหนึ่ง terminal นะครับ แล้วก็ cd เข้าไป ลากเข้าไป นะครับ นี่ แล้วก็ pod install สักหนึ่งรอบนะครับ ก็ ผมทำแล้วก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ หายก็ไปเจอใน Stack Overflow นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ตัวนี้มันเป็นการ config ตัว certificate ของผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ โอเคนะครับนั้นเวลาผมก๊อปให้เนี่ย ผมจะไม่มีชุดนี้นะครับ ผมจะก๊อปให้แค่ชุดนี้ ดังนั้นเวลาคุณจะไปโมก็อาจจะใส่อย่างนี้เพิ่มเข้าไปถ้าเกิดมีสคริปต์อยู่แล้ว เอาล่ะนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ หรืออยากจะอุดหนุนหลักสูตรผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ codemobiles มี s นะครับ .com ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ